ตกอยู่บ่ตกแต่มื้อคืนนี่ เฮาก็วางแบบนี้ เวลาฝนตกเนาะ เฮาก็จะบ่ได้มากลับมาอันนี้พี่น้องบ่ได้มาอืมก็ทยอยเกี่ยวไปเรื่อยๆก็พอดีล่ะค่ะพี่น้องคะ พอดีแล้วเพิ่นก็อันนี้สุกอันนี้แล้ว ก็จะพอดีเลยล่ะแต่ว่าก็บ่ทันได้เต็มที่ มื้อนี้ก็ค่ำค่อยลอยแลงคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องคะ วันนี้ลงมาเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ ไม่เต็มปีนี้เขาบ่ เม็ดบ่ค่อยงามปานใดค่ะพี่น้องเพิ่นจะเป็นโรคสบายเนาะปลายฝนต้นหนาวก็จะประมาณนี้ไม่เด็บกาบ่ได้เกี่ยวอันนี้เนาะค่ะ บ่ได้เกี่ยวเป็นฟอนเป็นอันนี้เนาะก็คือเกี่ยวกำเอาค่ะ บรรยากาศตอนนี้กำลังเย็นสบายค่ะพี่น้องคะ กำลังเย็นแต่ว่า เพื่อเฮาสิอันนี้ไปแต่ว่าเพิ่นก็อันนี้อยู่เวลาเฮาไปสีมันก็จะอันนี้อยู่แต่ว่าเม็ดบ่เต็มเนาะ เม็ดจับสบายเนาะปลายฝนต้นหนาวก็จะประมาณนี้ไม่เด็บกาบ่ได้เกี่ยวอันนี้เนาะค่ะ บ่ได้เกี่ยวเป็นฟอนเป็นอันนี้เนาะก็คือเกี่ยวกำเอาก็ตกอยู่บ่ตกแต่มื้อคืนนี่ เฮาก็วางแบบนี้ เวลาฝนตกเนาะ เฮาก็จะบ่ได้มากลับมาอันนี้พี่น้องบ่ได้มาไม่เต็มปีนี้เขาบ่ เม็ดบ่ค่อยงามปานใดค่ะพี่น้องเพิ่นจะเป็นโรคกระตกอยู่บ่ตกแต่มื้อคืนนี่ เฮาก็วางแบบนี้ เวลาฝนตกเนาะ เฮาก็จะบ่ได้มากลับมาอันนี้พี่น้องบ่ได้มาเจ้าเนาะ แม่เด็บกะ ช่วงนี้ ก็สิยากแน่เนาะ ก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวเจ้าเนาะค่ะพี่น้อง เป็นข้าวไอ้ ที่เฮาเห็นอันนี้เนาะมันจะเป็น นี่มันจะเป็นข้าวไอ้ เป็นข้าวมากลางเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่นเอาไว้เพิ่นก็บ่อันนี้ดอกเพิ่นก็บ่เต็มเนาะโรคเนาะปีนี้เขาเป็นโรคปีกายนี่เขาไม่ได้ อันนี้งาม งามเม็ดเต็มเบิดเวลาสีนี่ ได้เขาโรคเนาะปีนี้เขาเป็นโรคปีกายนี่เขาไม่ได้ อันนี้งาม งามเม็ดเต็มเบิดเวลาสีนี่ ได้เขากระตกอยู่บ่ตกแต่มื้อคืนนี่ เฮาก็วางแบบนี้ เวลาฝนตกเนาะ เฮาก็จะบ่ได้มากลับมาอันนี้พี่น้องบ่ได้มามาจับมาบายหลายเที่ย วันนี้มาเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้องค่ะก็ยังบ่ทันได้ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องเด้อค่ะ ไม่เต็มปีนี้เขาบ่เม็ดบ่ค่อยงามปานใดค่ะพี่น้อง เพิ่นจะเป็นโรคกระตกอยู่บ่ตกแต่มื้อคืนนี่ เฮาก็วางแบบนี้ เวลาฝนตกเนาะ เฮาก็จะบ่ได้มากลับมาอันนี้ พี่น้องบ่ได้มากลับมาปีนเพิ่นเนาะก็คือตากแดดแห้งแล้วก็มัดเลยเนาะบ่ต้องเลย มาเกี่ยวที่จริงว่าตั้งใจว่า อีกสี่ห้ามื้อจะเกี่ยวค่ะพี่น้องคะ ก็เลยเกี่ยวก่อนแต่ว่า เพื่อเฮาสิอันนี้ไป แต่ว่าเพิ่นก็อันนี้อยู่เวลาเฮาไปสีมันก็จะอันนี้อยู่แต่ว่าเม็ดบ่เต็มเนาะ เม็ดจะ ตัดไปสามเข่งค่ะพี่น้องเอาไปให้เพิ่นกินยามแลงเนาะ ก็ตกอยู่บ่ตกแต่มื้อคืนนี่ เฮาก็วางแบบนี้ เวลาฝนตกเนาะ เฮาก็จะบ่ได้มากลับมาอันนี้ พี่น้องบ่ได้มาเจ้าเนาะ แม่เดบกะ เกี่ยวตัวที่เพิ่นตั้งก่อนเนาะเพราะว่าอันนั้น เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เต็มที่ปานใดเพียงแต่ว่า เอ บ่มีหญ้าให้งัว <laughs> ก็เลยเกี่ยวช่วงนี้ ก็สิยากแน่เนาะ ก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวเจ้าเนาะค่ะพี่น้อง เป็นข้าวไอ้ ที่เฮาเห็นอันนี้เนาะมันจะเป็น นี่มันจะเป็นข้าวไอ้ เป็นข้าวมากลางเนาะค่ะพี่น้องคะแม่นเอาไว้เพิ่นก็บ่อันนี้ดอกเพิ่นก็บ่เต็มเนาะต้องมาจับมาบายหลายเที่ย วันนี้มาเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้องคะก็ยังบ่ทันได้ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องเด้อค่ะ ก็เลย มาเกี่ยวที่จริงว่าตั้งใจว่า อีกสี่ห้ามื้อจะเกี่ยวค่ะพี่น้องคะ ก็เลยเกี่ยวก่อนเนาะปีนี้เขาเป็นโรคปีกายนี่เขาไม่ได้ อันนี้งาม งามเม็ดเต็มเบิดเวลาสีนี่ ได้เขาสบายเนาะปลายฝนต้นหนาวก็จะประมาณนี้ไม่ได้กาบ่ได้เกี่ยวอันนี้เนาะค่ะ บ่ได้เกี่ยวเป็นฟอนเป็นอันนี้เนาะก็คือเกี่ยวกำเอาค่ะแต่ว่า เพื่อเฮาสีอันนี้ไป แต่ว่าเพิ่นก็อันนี้อยู่เวลาเฮาไปสีมันก็จะอันนี้อยู่แต่ว่าเม็ดบ่เต็มเนาะ เม็ดจะเลย มาเกี่ยวที่จริงว่าตั้งใจว่า อีกสี่ห้ามื้อจะเกี่ยวค่ะพี่น้องคะ ก็เลยเกี่ยวก่อนก็ตกอยู่บ่ตกแต่มื้อคืนนี่ เฮาก็วางแบบนี้ เวลาฝนตกเนาะ เฮาก็จะบ่ได้มากลับมาอันนี้ พี่น้องบ่ได้มา บรรยากาศตอนนี้กำลังเย็นสบายค่ะพี่น้องคะ กำลังเย็นก็ตกอยู่บ่ตกแต่มื้อคืนนี่ เฮาก็ว่างแบบนี้ เวลาฝนตกเนาะ เฮาก็จะบ่ได้มากลับมาอันนี้พี่น้องบ่ได้มามาจับมาบายหลายเที่ย วันนี้มาเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้องคะก็ยังบ่ทันได้ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องเด้อค่ะ ช่วงนี้ ก็สิยากแน่เนาะ ก็ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวเจ้าเนาะค่ะพี่น้อง เป็นข้าวสารหลายค่ะพี่น้องอ่ะ ต่อกระสอบหนึ่งนี่ได้ข้าวสารหลายเนาะแต่ว่าปีนี้เขาดีบหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่า งัวบ่มีหญ้าเนาะค่ะเฮาก็ได้ เกี่ยวเฮาก็จะได้ตัดต่อเฟี้ยงเนาะค่ะนี่ ตรงนี้พ่อน้อยเพิ่นตัดไปก็ตกอยู่บ่ตกแต่มื้อคืนนี่ เฮาก็ว่างแบบนี้ เวลาฝนตกเนาะ เฮาก็จะบ่ได้มากลับมาอันนี้พี่น้องบ่ได้มาเจ้าเนาะ ไม่เด็บกะ สารหลายค่ะพี่น้องอ่ะ ต่อกระสอบหนึ่งนี่ได้ข้าวสารหลายเนาะแต่ว่าปีนี้เขาดีบหลายค่ะพี่น้อง เจ้าเนาะ ไม่เด็บกะ อืมกะทยอยเกี่ยวไปเรื่อยๆก็พอดีละค่ะพี่น้องคะ พอดีแล้วเพิ่นก็อันนี้สุกอันนี้แล้ว ก็จะพอดีเลยล่ะแต่ว่าก็บ่ทันได้เต็มที่มากลับมาปีนเพิ่นเนาะก็คือตากแดดแห้งแล้วก็มัดเลยเนาะบ่ต้อง บรรยากาศตอนนี้กำลังเย็นสบายค่ะพี่น้องคะ กำลังเย็นไอ้ ที่เฮาเห็นอันนี้เนาะมันจะเป็น นี่มันจะเป็นข้าวไอ้ เป็นข้าวมากลางเนาะค่ะพี่น้องคะแม่นเอาไว้เพิ่นก็บ่อันนี้ดอกเพิ่นก็บ่เต็มเนาะ ไอ้ ที่เฮาเห็นอันนี้เนาะมันจะเป็น นี่มันจะเป็นข้าวไอ้ เป็นข้าวมากลางเนาะค่ะพี่น้องคะแม่นเอาไว้เพิ่นก็บ่อันนี้ดอกเพิ่นก็บ่เต็มเนาะ สารหลายค่ะพี่น้องอ่ะ ต่อกระสอบหนึ่งนี่ได้ข้าวสารหลายเนาะแต่ว่าปีนี้เขาดีบหลายค่ะพี่น้อง ตัดไปสามเข่งค่ะพี่น้องเอาไปให้เพิ่นกินยามแลงเนาะ มากลับมาปีนเพิ่นเนาะก็คือตากแดดแห้งแล้วก็มัดเลยเนาะบ่ต้องมาจับมาบายหลายเที่ย วันนี้มาเกี่ยวข้าวค่ะพี่น้องคะก็ยังบ่ทันได้ไปเยี่ยมบ้านพี่น้องเด้อค่ะ ก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> เกี่ยวก่อนไอ้ จากงานหนึ่งเนาะเกี่ยวตัวที่เพิ่นตั้งก่อนเนาะเพราะว่าอันนั้น เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เต็มที่ปานใดเพียงแต่ว่า ไอ้ บ่มีหญ้าให้งัว <laughs> ก็เลยเกี่ยวเกี่ยวตัวที่เพิ่นตั้งก่อนเนาะเพราะว่าอันนั้น เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เต็มที่ปานใดเพียงแต่ว่า ไอ้ บ่มีหญ้าให้งัว <laughs> ก็เลยเกี่ยวมากลับมาปีนเพิ่นเนาะก็คือตากแดดแห้งแล้วก็มัดเลยเนาะบ่ต้องเลย มาเกี่ยวที่จริงว่าตั้งใจว่า อีกสี่ห้ามื้อจะเกี่ยวค่ะพี่น้องคะ ก็เลยเกี่ยวก่อนเพราะว่า งัวบ่มีหญ้าเนาะค่ะเฮาก็ได้ เกี่ยวเฮาก็จะได้ตัดต่อเฟียงเนาะค่ะนี่ ตรงนี้พ่อน้อยเพิ่นตัดไป อืมก็ทยอยเกี่ยวไปเรื่อยๆก็พอดีละค่ะพี่น้องคะ พอดีแล้วเพิ่นก็อันนี้สุกอันนี้แล้ว ก็จะพอดีเลยล่ะแต่ว่าก็บ่ทันได้เต็มที่สบายเนาะปลายฝนต้นหนาวก็จะประมาณนี้ไม่ได้กาบ่ได้เกี่ยวอันนี้เนาะค่ะ บ่ได้เกี่ยวเป็นฟอนเป็นอันนี้เนาะก็คือเกี่ยวกำเอาสารหลายค่ะพี่น้องอ่ะ ต่อกระสอบหนึ่งนี่ได้ข้าวสารหลายเนาะแต่ว่าปีนี้เขาดีบหลายค่ะพี่น้อง ก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> เกี่ยวก่อนไอ้ จากงานหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะเกี่ยวกำเอาว่าง ไอ้ ข้างตัวเฟียงเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ฝนกับบ่ทันได้เบิดเนาะค่ะ ฝนกับบ่ทันได้เบิดดอกไอ้ ที่เฮาเห็นอันนี้เนาะมันจะเป็น นี่มันจะเป็นเขาไอ้